มันจะโดดตกเหวไหมเนี่ยอ่ะมาแล้วอ้าอะ อะ วัด พี่ ฮะ พี่เลส พี่ ฮัลโหล ควาย เอาละครับก็สวัสดีทุกคนนะผมก้อยนะครับแล้วกลับมาในเกมเราบอกแล้วผมเย่ เราเป็นเนี่ยครับเราก็อยู่กับพี่เรสแล้วก็น้องอะไรวะแป๊บนึงกูนึกก่อนแล้วน้อง
เย่ น้องน้องเหล่า FC ทั้งหลาย
น้องสกายแล้วก็น้องนายแล้วก็น้องอีอีกันเองที่เราเคยได้แบบฆาตกร mystery ไปนั่นเองเนาะโอเค แล้ววันนี้นะครับรู้กันเนี่ยที่คนไทยสร้างนะคนชื่อแบบอะไรนะครับพี่เรส
ใช่ครับ นักล่าซอมบี้ครับ
ใช่บอกว่าแบบนี้เนี่ยมันจะจัดเลยนะผมโอเคแต่ว่าก่อนเราจะไปเริ่มมันเนี่ยเดี๋ยวเราขอมาใส่โค้ดก่อนละกันเนาะซึ่งพี่เรสเนี่ยให้โค้ดมาสักกี่โค้ดนะหนึ่งสองสามสี่ห้า
เอฟเฟกต์กระจุย ห้าโค้ดมีอยู่ห้าโค้ด
มีทั้งหมดห้าโค้ดโอเคเดี๋ยวเรามาใส่กันก่อนไหนจะได้อะไร ถ้าได้ของอีกแล้วก็เจอคอมเมนต์ด่าพี่เลยนะครับผมโอเคอ่ะใส่ละยืนยัน
วัด
อ่ะ
ตัวเองดวงไม่ดีเองอย่ามา
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมันบอกว่า คุณต้องได้ว่ากันไปถึงเนื้อสูงกว่าขึ้นได้อ้าว What the fuck
ใช่ พี่พี่มันต้องเลเวลห้าก่อน
ว้าว
shit
ต้องเลเวลห้าก่อน
ใส่โค้ดไม่ได้โอ้โห
ไป เราไปเล่นสักตาก่อนน้อง ไป ต้องเลเวลห้าก่อนน้อง ตอนนี้น้องเลเวลสี่ใส่โค้ดทำอะไรไม่ได้
โอ้โอเคงั้นตายทุกคนมานี่มานี่ทุกคนมานี่
ระหว่างนี้นะครับ ผมขอ ผมขอสุ่มอาวุธสักก่อนนะครับ ตอนนี้เรามีกี่คนนะ
กี่คนวะ
เอาไปหกก่อนก็ได้
อ่ะเข้าไปเลยเข้ามาเข้ามาเข้ามา
ผมไม่แน่ใจปะเข้ามา
มีทั้งหมดห้าคน
มีอยู่ห้าคนเนาะ โอเค
น่าจะไหวอยู่แล้วมั้งเฮ้ยไอ้นั่นลุยเดี่ยวดาบไฟ
ไหวไหวเราเล่นโหมดธรรมดาก่อน แบบเราได้ทำโหมดธรรมดาก่อนที่แบบคุ้นชินก่อน
โอ้ยแค่ธรรมดาจะไปกลัวอะไรไม่เอาไนแม่ไปเลยยากสุดไปเลยเนี่ยอาวุธผมต้องโหดมีทั้งขวานเนี่ยฟันเลือกทีเดียว
พี่เอาให้ผม
ขวานมันโหดที่ไหนนะเพื่อน
ก็แตกก็ได้
พี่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 นึกถึงผมด้วยผมเอาให้ชินก่อนพี่
ใช่น้องสกายเพิ่งไปเด็กใหม่อยู่ฮัลโหล อืม
อ่ะมาแล้วมาแนวกันแล้ว
น้องสกายเพิ่งเด็กเป็นเด็กใหม่อยู่อย่าพึ่งเลย มาเข้ามา
มาแล้วครับมาแนวไปแล้ว อ้าวทำไมกดชิปไม่ได้วะ
ใช่
เอ้ยเมื่อกี้กดชิปอยู่เลย
มันกดไม่ได้อยู่แล้ว
เอ้ย
มันวิ่งไม่ได้น้อง
โอเคโอ้โหอันนี้ธรรมดาเหรอพี่เลส ฮะ
ธรรมดาสิ
โอเค
ธรรมดาไปก่อนจะเอาแบบในแม่อะไรตั้งแต่เริ่มดูน้องสกายก่อนน้องสกายเพิ่งเลเวลหนึ่งไหมคะ
ซึ่งมันสามารถกด skill ได้ทุกคน นี่อันนี้อย่างเช่น ulti นี่ก็หมุนเป็นวงกลมโอ้โห
ดูตีซะก่อนเถอะ
ง่ายเกินอ่ะเนี่ยมันง่ายเกินทุกคนแบบ มันทุกคนมันมีอาวุธโหดแล้วไง
ดู damage ก่อนว่าใครก็ทำมันนะ damage อะ
ดูดิโอ้โห กูไม่ได้ทำอะไรเนี่ยกูได้ประโยชน์ชิบหายเนี่ยระดับสมบูรณ์แล้วเนี่ย
<laughs>
เออ กูที่ได้ประโยชน์ชิบหายเนี่ย
อ้าปุ้ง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 
เออ ลุยต่อลุยต่อเออจะว่าไปไอโรงเรียนนี่เหมือนมัธยมซอมบี้นะไอที่มันติดเชื้อในโรงเรียนมัธยมซอมบี้อ่ะเนี่ยหนัง Netflix อ่ะถ้า
อืม
ใช่
ได้เคยดูนะ เหมือนมากเลย
อืมอืม อืมอืม
ไอ้กูไม่ทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อน
สมบูรณ์
ไอ้ ไม่ทำอะไรเลยเนี่ยอุ้ยเราเรามันใส่หมวกแล้วป่ะเหมือนเรื่องพนักซอมบี้เดี๋ยวที่มันใส่หมวกอ่ะ กลวยอ่ะใส่หมวกกลวยอ่ะ
อือฮึ
นั่นแหละ
กลัวกลัว
ตอนนี้พี่เป็นแท้งเพราะว่าพี่มีความสามารถในการแทงเพื่อนอยู่
อ้าวแค่นี้จบแล้วเหรอ
คือรับสามารถรับความโจมตีได้
เอ๊ะ
ย่างยัง
ผิดทางหรือเปล่าเนี่ย
ตัวด้านหลังยังมีอีกตัวหนึ่งอะที่ยังไม่
เออว่ะ
ยังไม่ตายมีตัวหนึ่ง
พ <laughs> ลาดได้ไงวะเนี่ย ได้ดาบสมบูรณ์เรียบร้อย
ใช่มา
ซึ่งมันจะมีบอสนะครับทุกคนแน่เนาะแต่เราไม่เจอบอสไม่รู้ว่าธรรมดามันจะมีบอสหรือเปล่าอ่ะต้องรอดูนะทุกคน
แบบใหม่แล้วไป ถ้าตีบอสก็คือเราต้องไปตี raid ครับเพื่อนแต่ตอนนี้ทุกคนยังสู้ไม่ได้เพราะอาวุธก็ยังไม่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวหลังไม่ตายรอก่อนทุกคน น้องสกายฆ่าตัวหลังก่อน
ตีให้อยู่
อาวุธดีๆก็ไม่มียังอุปกรณ์ก็ยังไม่มียังใช้
ข้างหลังตีให้อยู่พี่
เออลืมถามพี่เรสเลยแล้วสัตว์เลี้ยงมันทำไม่ได้ครับพี่เรส
ไม่ได้ ว่าครับสัตว์เลี้ยงเหรอครับก็มันแล้วแต่ความสามารถของแต่ละตัวครับของพี่อ่ะอีเมนมันจะช่วยสะท้อน damage ได้ ส่วนตัวแพ้มันจะเพิ่มความเร็วให้พี่กับบวกเพิ่ม
อ๋อ knockback ก็เหมือนกับ knockback
ใช่กับบวก damage ให้พี่ห้าเปอร์เซ็นต์
Two,
โอเค
two, small.
อยากสุ่มของอ่ะเนี่ย
แล้วก็นอกจากนี้แล้วอ่ะมันจะมีแบบให้สุ่มแบบความสามารถได้ครับก็คือใช้สี่หมื่น ใช้สี่หมื่นในการ สุ่มเอานะครับตอนนี้ความสามารถของพี่ก็คือจะมีแบบ ก็คือจะทำให้ cooldown ไวขึ้นแล้วก็ลดลด cooldown นั่นเองแล้วก็เพิ่ม
อ๋อ
speed ในการวิ่ง
สัตว์เลี้ยงมีประโยชน์นี่ทุกคน
ส่วนเอฟเฟกต์พิเศษที่อยู่ตรงข้าง ส่วนความสามารถพิเศษของตัวพี่ที่พี่สุ่มได้ก็คือโล่อมตะก็คือจะไม่โดน
ว้าย
damage ในการโจมตีนั่นเอง
ตายเนี่ยเออตายละ
ตีอยู่
อ้าวตกลงมึงตายเนี่ย
ตีให้อยู่
แล้วอาวุธของพี่อะที่เป็นเป็นสมอเรือตัวอันนี้จะสามารถมาเพิ่มเลือดตัวเองได้
ข้างหลังฮัลโหลพี่น้องข้างหลังฮัลโหลไอ้พี่วัน
ได้ร้อยหน่วยเพื่อที่จะนี้
ตีอยู่ตีอยู่พี่ตีอยู่
<laughs> ของพี่อาจจะใช้
นี่ไง บอสมาแล้ว
ไอ้นี่
ใช่ไหม
ทุกคนอย่าเพิ่งมานี่มานี่มาพามารวมกันเลยเดี๋ยวพี่จะทำอะไรให้ดู
เราเรามาหาอะไรสร้างไอ้ด้วยกันเถอะเราอยู่ในโรงเรียนมัธยมซอมบี้เฮ้ยบอสอ้า
ตื้อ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 
นี่ไงบอสอยู่นี่ที่มันกล้าวิ่งเดี๋ยวไอ้อ้าวหายเอาตายเหรอโอ้กากว่ะเอายังไม่ตายเฮ้ยยังยังไม่ตายมันอยู่นี่
ตายแล้ว
Help me Help me please อ้า มึงจะเอากูเหรอหนึ่งเหนือกูได้นะเออตายไปมึงอะ
มีใครเขาใช้อาวุธแบบเดียวกับพี่เหรอของน้องเป็นสมอเรือเหมือนพี่ใช่ไหมอะ
โอเค เรียบร้อย
เป็นน้อง อี เอ็กซ์ อี เนี่ย
โอ้โห
หรือกันหรือกรรไกร
ไปกันไม่รอกูเลยมีแต่กูฆ่าตัวอยู่คนเดียว
ไม่ใช่ไม่ใช่กรรไกร
มันจะโดดตกเหวไหมเนี่ยอ่ะมาแล้วอ้าอะ อะ what พี่ ฮะ พี่เลส พี่ ฮัลโหล ควาย โอเคครับทุกคนกลับมาต่อแล้วครับจากที่เมื่อกี้เนี่ยหลุดไปแล้วผมทุกคนโอเคตอนนี้พี่เลสจบเกมแล้วเนาะไปพี่เลสขอยากตานี้
ไป ไปไปสร้าง
ขอยากนะ
ทุกคนไป รีบเข้ามาทุกคน
ไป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 
ยากไหมเนี่ย
รีบเข้ามา เดี๋ยวโดนคนอื่นเขาเข้ามานะ
มา
ง่ายเกินไม่เล่นนะเว้ย ขอยากนะเว้ย
ไม่มีหรอกยากอ่ะเพราะว่าอยากทำภารกิจเสร็จไวๆค่ะ
ไอ้เอาค้างค้างมึงจะหลุดอีกแล้วเว้ย
อืม
<laughs> ชิบหายโอเค
แบบจบเกมสามแบบจบเกมสามเกมโอ้เกียงเดินแบบนี้แหละเลย
โอ้แมปเดิมอ่ะ โอ้สู้ได้ยังไหวเนี่ยดีโอ้โหน้องๆแมปมันง่ายเกินนะครับเนี่ยสุ่มของผมแบบแบบไม่ต้องแบบเรียกคนเดียวเลยเหรอ
พี่ พี่ด้วยผม
ว้ายเลือดเลือดลดรัวๆเลย
อืม
พี่เลสทำไมตอน Roblox ร้องต้องร้องว่าอื้ออื้ออื้อด้วยอ่ะถ้าภาษาญี่ปุ่นเขาต้องร้องว่าอะไรอ่ะ
อย่ามาอวดเก่ง อะไรนะ
ฮะ ทำไมเกียร์ Roblox มันตอนเจ็บมันต้องร้องว่าอื้ออื้ออื้อด้วยอ่ะถ้าภาษาญี่ปุ่นเขาต้องร้องว่าอะไรอ่ะ
ที่จะรู้ได้ไงอ่ะมันระบบเกมมันตั้งมาแบบนี้
<laughs> ไม่ใช่เราอีไตอีไตเหรอเจ็บอ่ะ
ไม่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  เออมุดไปก่อนกรงเล็บเกกรงเล็บก็ไม่เร็ว
โอ้เสียงดังกันด้วยครับคนเดี๋ยวเราไปห้าสิบก่อนดีกว่า โอเค
เหลืออีกตัวหนึ่งอ่ะเหลืออีกสองตัวที่ยังฆ่าไม่ตายอ่ะโอเคเสร็จสมบูรณ์
ไหนวะ โอเค กูก็ไม่ทำอะไรเหมือนเดิมทุกคนแบบไม่ง่ายเกิน บอสกูจะไปเห็นในบอสเนี่ยเห็นนี่ก็แป๊บเดียวเอง
บอสแต่มันไม่มีบอสตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ก็ด่านสุดท้ายไง
มันตัวใหญ่มันเป็นตัวพี่เบิ้มมากกว่า วิใครมีกวางด้วย
เนี่ยมีแต่คนมีโอ้โหท่านเดินโคตรชิวเลยเก็บเก็บดูหลังด้วยนะดูหลังกันด้วยโอเค
ดูอยู่
ชิลเกิน
แม่ดูอยู่ค่ะ
ถ้าพี่สังเกตมานะ
ยังไม่ความจริงไหมยัง
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันน่าจะมี
ไม่ได้ใช้เอา
ว่าแม่นะ
ทั้งหมดสี่
skill เลย
ต้องเรียกว่า
stage
ลูกดูลูกสาวดูอยู่ค่ะ
skill ไม่ได้ใช้เลยว่ะแม่ง
เรียบร้อยตายหมดนะ
ตอนเนี้ยผมปิดเอฟเฟกต์ทุกคนอ่ะผมไม่ดูไม่รู้อะไรแล้ว
เอฟเฟกต์อลังการเกินสู่ยังไม่รู้จริงมันแหลกใช่
มันแหลก
โอ้หมวกใส่ตัวเดียวมึงไปตายให้นอนไหนสิกลวย ซอมบี้หัวกลวย <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่คอยอนะครับหัวกลวยนะครับกลวยนะไม่ใช่คอไม่ใช่ไม่ใช่คอวยอนะครับกลวยนะครับกลวยคนละกลวยนะครับ
แล้วจะบอกเขาทำไม
แปลว่า
<laughs>
อวยแปลว่าคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับ
ใช่
ใช่คิดวิเคราะห์แยกแยะ แยกแยะในทางที่ดีนะครับน้องอย่าเอาเลียนแบบ
มึงใส่กลวยแล้วมึงใส่อื่นไม่เหรอ ใส่ดิวโดก็ได้นะรัดยางดีพี่เดชอบเออไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ย
เสียใจพี่ไม่ได้เป็นสายนั้นค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนว่า นี่ก็มาจากไหนก่อนเมื่อกี้
โอเคเซนรูน
ร้อย แค่ระเบิดพลังแค่แป๊บเดียวมันก็จบแล้วนะ
น่าจะมาบนหอคอยแล้วไอ้กูว่าแล้วนี่เดี๋ยวมันจะมีบอสอยู่ตัวใหญ่เนี่ยที่อยู่ห้องนี้เนี่ยไหนไหนบอสวะเนี่ยเนี่ยตัวเสปิงเนี่ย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  เนี่ย ไอ้
อยู่วะ
กวนตีแม่งไปเลย ตายยังโอ้โหแป๊บเดียวบอสตายเอาเว้ยแล้วคนแม่งโหดชิบหาย กูแม่งโหตีแทบไม่เข้าเลย มันก็ตีเราไม่เข้ามาแล้วทุกคน โอเค อ๋อมีหลายตัวนี่ว่ะเอ้ยไม่ใช่บอสนี่ว่ะ
ก็เขาไม่ใช่ตีไม่เข้าเขาเรียกว่าเราใช้ skill ไปด้วยน้อง
กด Z ไม่ติดวะ
เราจะใช้ skill ไป ด้วย
X X อ้าวตายแล้ว
X Z C แล้วแหละประมาณนั้นนะมันก็จะทำเพิ่มเหมือนนั้นได้
อย่าเด่นหลุดตอนที่เดิมนะมึงอย่าหลุดนะอ้าวอ้าวเมื่อกี้เราไม่กดตกไปข้างล่างเหว
โอเคเรียกเรียกตัวเรียกวิทยุให้ให้ตัวเครื่องบินมาแล้วมาเดี๋ยวรอ
กูอยากรู้มันแล้วมัน มัน
นี่เหรอที่หอเครื่องบินว้ายไอเนี่ย what
นี่ รอใช้สามนาทีก็คือในระหว่างนี้เราก็สู้ของซอมบี้ไปก่อน
อ่าขึ้นหอไม่ได้เขาบอกว่าเซเวล
ดูเลยไปดูเลยป้ามันไปเลยค่ะ
ฮอมันยังไม่
เฮลอะไร
รอ
ป้ามัน
เนี่ย
รอเวลามันอันนี้
ไปเลยค่ะแม่
รอสามนาที
ก่อนฮอมันยังไม่มา
อ๋อโอเค
ฮอยังไม่มารอเวลาก่อน
ป้ามันไปเลยค่ะ
เนี่ยพี่เอส
รอสามนาทีอ่ะ
ผมบอกพี่ให้วางเอส
อ่ะ
โอ เอส ให้ดีพี่ก็ไม่วาง เอส โอ เอส ให้ดีเนี่ยเครื่องบินเลยต้องมารอสามนาทีเนี่ย
อ๋อ มันมันเป็นของระบบมันเกมมันอยู่แล้วไหม
<laughs> ใหญ่คนป้ายวะ
คือไม่ต้องทำอะไรเลยครับทุกคนแค่ยืนอยู่เฉยๆก็ได้เพราะทุกคนเขาก็แบบตีกัน มั่วโจ้ตัวเดี๋ยวก็ตายเรียบแล้วอาวุธของเขาเทพเป็นจริงๆ
ตาหน้าเอาไนท์แมวเลยนะไม่ต้องเอาเดียวนะ ขอจัดไนท์แมวโหดไปเลยแซ่บๆ
เออ ถ้าอยากแบบให้ผ่านแบบฉลุยแบบให้แบบน้องสกายเขาได้เงินอ่ะก็ยอมให้น้องสกายอีกแบบหนึ่งอ่ะที่เป็นแบบเนี้ยแบบเนี้ยอีกแบบอีกครั้งหนึ่งใช่
ใช่ผมจะได้แบบเลเวลห้าคือผมจะได้แบบใส่โค้ดพร้อมกับพี่ไปเลยอ่ะ จบ
ไม่จบตานี้
ใช่ ไม่ดีหรอ
ก็ใส่โค้ดได้แล้วเนี่ยเวลห้าเนี่ย
หมดเวลาละไปขึ้นรอเครื่องขึ้นบินมา
เอ้ยไม่ใช่เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์
ใช่ใช่เฮลิคอปเตอร์มาแล้วไปทุกคน ไปขึ้นเครื่องกันไป ได้แม่อย่าพึ่งอ่ะรอให้แบบ
กด E
เอาเงินก่อนไหมอะแบบง่าย
ไปกันแล้วครับ จบเกมแล้ว
เอาหมดได้แม่เลยครับ จะได้ฟาร์มเงินเยอะๆแล้วก็ฟาร์มเลเวลเยอะ
โอเคทุกคนสำหรับเกมนะว่าจบเพียงนี้ผมมาได้เข้าไปดูกดไลค์ subscribe ให้ผมทุกคนไปแล้วครับบ๊ายบายเอาไม่ใช่ไม่ใช่
ๆมาทุกคนกลับ
ไม่ได้ไม่ได้
ทุกคนมากลับล็อบบี้กันก่อนมา
กลับล็อบบี้กลับ
ทุกคนกลับล็อบบี้
ไป
ล็อบบี้
ๆบอกเลยถ้าทำคลิปแบบเนี้ยและตังนากูกราบเลย
อ่ะเวลห้าอย่างวะ
ใช่
เฮ้ยเวลหกแล้วมาเดี๋ยวเรามาใส่โค้ดดีกว่าทุกคน
อุ้ย
ว่าจะเป็นในกันนะครับทุกคน อ่ะฮีฮีฮี
โอเค
นี่แล้วกดตรงรหัสตรงนี้
ตอนนี้มีหมื่นแปดเพราะว่าไม่ค่อยได้สู้กับใครมันก็เลยแบบเงินก็เลยเฉลี่ยเฉลี่ยกันก็เลยจะเป็นแบบนี้
อันแรก
โอเค
โกด ปึ๊บ แลกสำเร็จ อันที่สอง เอ เอฟ เค Mode ปึ๊บใส่ไป ใครอยากได้โค้ดได้ผมทิ้งไว้ใต้ description นะผม แล้วก็ Love Thailand โอเค แลกสำเร็จ
เอ้า
แล้วก็
คนสร้างแบบนี้เป็นคนไทยเหรอ
ปึ๊บใช่เป็นคนไทย
ใช่คนไทยครับ
แล้วก็ New ไพอะไรเนี่ยอ่านไม่ออก
เพิ่งรู้
อือฮึ
โอเค เนี่ยพี่ได้ดูแชร์จอมนี่แรกแรกแล้วได้สามแสนสี่เอ๊ะได้สามแสนหนึ่งมาทำอะไรต่อเนี่ยฮะ
นิวพาสสี่พี่นิวพาสสี่มา
ก็ไปเปิดไงคะไปซื้อ passive ใช่ไปที่ร้านค้าใช่ไหมแล้วก็จะมีเขียนอยู่เลยว่าจะแลกอะไรไปบ้าง
นี่เหรอ
ใช่ ไปที่ร้านค้าใช่ไหมแล้วมันจะมีอยู่ก็คือจะมีแพ็กเกจสัตว์เลี้ยงแบบโชคสัตว์เลี้ยงแบบสีเขียวเลี้ยงแบบ
พี่
What
legendary แล้วก็ passive ก็คืออันเนี้ยแหละคือความสามารถพิเศษที่ติดตัวเราเลย
อ๋อ
อือฮึ ของพี่มีระดับสีทองสองอัน
แป๊บนึงนะพี่ผมเสกผมไม่เสร็จ
อุ้ยได้ปืนคู่มา
อาวุธ
กาก
กากปืนคู่กาก
อ้าว
พูดแบบไม่ไม่ให้พูดแบบ
เราเล่น มันก็เล่นได้
ไม่ให้ความหวังอะไรเลยอะ
โอ้โหได้ปืนเบสบอลมาโอ้
มันเล่นได้ไม่ใช่ไม่กากมันก็เล่นได้
ย
มันก็ไม่ได้กากอะไรมากหรอกมันก็เล่นได้แหละ
แต่มันก็กากอยู่ดี
เออ
พี่เรนให้ผมสุ่มอะไรก่อนพี่
ของพี่ระดับสีแดงแล้วไง
พี่เรนให้ผมสุ่มอะไรก่อน
สุ่มเหรอ เอ่
What the
ออาวุธก่อนไหมอ่ะแล้วก็ค่อยไปสุ่มไอ้เนี่ย
กรงเล็บซอมบี้ดีไหม
เนี่ยห้าหมื่นเนี่ย
ได้อะไรได้อะไร
ซอมบี้คลอดีไหม
ปั๊บโอ้พี่เล็ก
ฟีนิกซ์อุ้ยได้ของดีว่ะ
ได้ legendary ป่ะสุดไม่ได้ legendary เลยแล้วใส่ยังไงเนี่ย
<laughs> ไปที่สัตว์เลี้ยงเพชรอะตัวนั้นที่รูปฝ่าเท้าอะด้านล่างอะสีเขียวเออนั่นแหละแล้วกดสวมใส่
อุ้ย legendary เลยอ่ะ อู้ดูดิมีไฟด้วย
โกงว่ะได้ดี legendary
ตารักตารักเด็กๆชอบ
ความสามารถของฟีนิกซ์ก็คือ
โอเคต่อไปเอาเนี่ยทุกคน
พี่กงเล็บ
ข้าม
พี่พี่เรนผมได้กวาง
ว้าวพี่เลสได้เจอรี่อีกแล้ว
วางโอเค
เออกงกงเล็บโหดไหมครับ
โอเค
พี่เรนผมได้กวางกวางนี้คืออะไรยังไงพี่
กรงเล็บเอ่อมันก็เล่นได้อยู่นะ
โอเคทุกคนส่วนอาวุธแค่นี้เนาะก็ซึ่งนายเนี่ยไม่รีบไปกินข้าวทุกคนก็อ่ะลงรันกันห้าคนแล้วกันเนาะไม่เป็นไรไหนแม่นะไหนแม่นะดีไหมเนี่ย
ไป
ฮัลโหล
ไม่รู้กำลังสร้างอยู่นี่ไงฮัลโหล
เฮ้ย ไหนแม่ด้วยเออ
เนี่ย
จัดไป
กำลังสร้างอยู่ไงได้ไหม เก่งเก่าเหลือเกินตายขึ้นมาคือไม่มีใครชุบนะบอกไว้ก่อน
เออ พี่ก็หาผ้าพันแผลดิ
ใคร
แค่นี้ก็ชุบไปแล้วเนี่ยเปลี่ยนคิดเนี่ย
ถ้า ถ้าพี่ทีนถ้าพี่ทีนตายมาพี่ทีนต้องโหลดเกมเกย์ไว้เลย
เอ้ย
ใช่
What the fuck
โหลดเกมเกย์แล้วก็มาอันนี้ cast เกมเกย์ไว้ด้วยนะ
อ้าว ไม่โกยอะไรแม่ไหนมันยากแค่ไหนกันอ้าวอ้าวช่วยด้วยอ้าวช่วยด้วยโอ้โหเลยหัวยี่สิบเจ็ดยี่สิบหายอ้าวใครบ่อยสร้างอะไรแมวเนี่ยโอ้โหโคตรยากเลย
กระตุกว่ะ ก็แกไงจะใครอ่ะ
ตีอยู่พี่ตีอยู่ฮัลโหล
โอ้โหตีโคตรแรงชิบหาย
เออ ก็แรงสิถ้าไม่แรงก็คือมันจะหมดใจแม่ไหมล่ะ
โอ้ my god
ไปเลยตีแม่มเลย
แรงมากๆว้าว
มาป้าย
แล้วเลือดรีเจนโคตรนานอ่ะ
ก็แน่นอนสิมันไม่ใช่เรื่อง regen หรอกเขาเรียกว่าจะจะถ้าตี monster แล้วมันจะมีโอกาส drop ไอ้ตัว monster อยู่แล้วล่ะ
โอ้ my god
drop ไอ้ตัวเลือดอยู่ด้านล่าง
อันตีเลยเออเออเออ ซึ่งโหมดในแมวเราสามารถเกิดได้แค่สองรอบทุกคนแน่เนาะ ถ้าเรารู้มานะครับ
น่าจะใช่นะ
ถูกแล้วถูกแล้วจำไม่อยู่
ถ้าไม่ถูกก็โทษที่เขานะครับให้ข้อมูลเกมผิด
ใช่
เอา โอ้โหกล้วยว้ายตายแล้ว
ตีแม่มเลยพี่ตีแม่มเลย
อุ้ยน้องไม่ขู่เรื่องแตงว่ะเรื่องแตง
แค่นี้ก็สบาย
ให้ตีมันแค่เนี้ย
ออร่าเรื่องแตง
ความจริงไหมพี่แทบไม่ตีอะไรเลยเนี่ยตอนเนี้ย
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้ว
โอ
เห็นไหมพี่แทบไม่ได้ตีใครเลยเนี่ย
้
ตีแม่มเลย
ไอ้พวกซอมบี้เนี่ย
เหมือนกูไม่ได้ไหนแม่เลยอะเล่นง่ายชิบหายเนี่ย
ไม่ใช่หรอกเพราะมีคนตีแรงอยู่แค่ไม่กี่คนไง
เสร็จสมบูรณ์
ก็มีคนตีแรงไม่กี่คนอ่ะแล้วมันก็เลยแบบผ่านง่ายไง
เดี๋ยวเราต้องรอดูด่านฟ้าจะรอดไหมครับทุกคนนั่นแหละเนาะ
เอาไหมอ่ะเพราะขนาดพี่อยู่เนี้ยพี่ยังแค่ไม่ได้ตีค่ะ monster เลย เพราะว่าคนอื่นอ่ะจัดการให้หมดแล้วอ่ะคือแบบไม่ต้องทำอะไรอ่ะ
น้องไม่ขู่ไว้เนี่ยดูดิ
เนี่ยแค่นี้เลือดก็เต็มแล้วเนี่ย
ตีโคตรแรงเลยอ่ะ
ใช่แต่ละคนตีก็ตีกันแรงแรง
เรียบร้อยเหลือข้างหลังเหลือข้างหลังใช่ไหมอ๋อโอเค
สมบูรณ์เสร็จ
ทำไมที่เสียงตีไมค์ครับอะ
นั่นแหละสิ
ตัวเดียวเลยฮะอันตีแม่งเลยเออ
ร้องเอื้อเอื้อ ตัวนี้ระเบิด
เอออันตีแม่งเลยเออวู้ประตูเล่นกีตาร์ เล่นได้เป็นแต่มาดีซอมบี้ตาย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 เอามาดีซอมบี้เว้ย ทุกคนอย่าลืมเอาซอมบี้เว้ยให้มาเอากีตาร์มาตีนะผม เออ ตายไว้หมดพวกมึง
เอาตีเอาซอมบี้มาฟาดเอากีตาร์มาฟาดนะไม่ได้เอามาแบบร้องเพลง
ระดับสองสามแล้วมันขึ้นเรื่องบนบ่ออยู่ใกล้จะถึงด่านข้างบนแล้วมั้งเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวนะทำไมใครมีใครมาดูพี่ด้วยเหรอ ขนาด ขนาดแหลกขนาดนี้นะ
วู้ easy easy board
ไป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 
กำจัดซอมบี้ไปยี่สามตัวอ๋อมันที่บอกเนี่ยว่าเราฆ่าซอมบี้ไปกี่ตัวอ๋ออ๋อไม่ไม่ไม่อันนี้มันหมายถึงใน map
ใช่ใช่พี่พี่พี่เห็นเหรอ
ใช่
นึกว่าหมายถึงว่าเราฆ่าซอมบี้ไปกี่ตัวแล้วไม่ใช่หมายถึงใน map
มันก็คือใน map ใช่เหลือมาเหลือซอมบี้กี่ตัวใน map
นี่มาข้างบนแล้ว
ประมาณนั้น
อยากโอ้อยากรู้ใช่ว่ามันโดดสักแค่ไหนกัน
พี่พี่บาซอมบี้ตกเหว
โอ้โหแรงมาก my god โอ้ตายแล้วกูกูตายกูตายกูตาย มันมาจัดการตัวเซปิก่อนข้างหลังข้างหลังข้างหลังนี่อยู่นี่ข้างหลังนี่พี่เลนข้างหลัง นี่ช่วยก่อนมาช่วยก่อนพี่เลนไอ้พี่เล
ลงไป
นช่วยกูด้วย
ลงไป
ข้างหลังข้างหลัง เหลือสิบสองเนี่ย
ยังไปไปไปพี่ไป
เกือบตายเนี่ย โอ้โหไปไม่รอกูเลยชิบหาย
ผมช้าพี่ฮัลโหล
ใช่ คนอื่นเขามี skill วิ่งไวกันนะ
ไม่มีอะ
อันนี้รอเฮลิคอปเตอร์กี่นาทีวะ
สุ่มไม่ได้
คนวิทยุและเรียกกู้ภัยคนหาวิทยุเร็วนี่ไงเจอแล้ว เจอแล้ววิทยุแล้วไงต่ออ่ะ
ก็อยู่ในนั้นแหละไปกดกดกด ก็รอไงรอเฮลิคอปเตอร์มาเหมือนเดิมไง
อ่ะ อุ้ยมีเสียงหมาหอนใช่เสียงหมาหอนหรือเปล่าวะเมื่อกี้ หรือไม่ใช่
มีแม่มเลยมีแม่มเลย
โอ้ยจะตายแล้วอ่ะอ่ะเหลือเหลือเจ็ดแล้วอ่ะอ่ะตายแล้ว
ผมตีอยู่ผมตีอยู่
ตายแน่เลยอย่างนี้ตายแน่เลย โอ้ my god
แกมีล็อกที่แบบฟื้นคืนชีพมาสามสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่หรอ
ใช่ไง โอติใครวะไม่ใช่กู น้องไม่กูนะครับหรือกูวะ
ไม่ใช่พี่อยู่แล้วไหม
ไม่ใช่เราไม่ใช่เรา
แง่อยู่แล้วสิจะใช่ได้ไง
อย่าลืมมานะแม่จะได้แค่สองสามร้อยสองรอบนะอ้ายโอ้กูแต
ไม่ตายง่ายหรอกเป็นแทงอะค่ะ
ก อ่า กูแตก
ที่เป็นแทงอะขอโทษที
ไม่เอาเกิดใหม่เกิดใหม่ก่อน โอเคเกิดแล้วเกิดแล้ว
พี่เป็นระดับแทงอะค่ะตอนนี้คือพี่มองไม่ออกเลย
เมื่อกี้ตายอ่ะ โอ้ยไม่สุดไม่เล่นแล้วเข็ดแล้วเออ
บอกแล้วอย่าเล่นอย่ามาอันนี้กับนายแม่
<laughs> มียากมียากกว่า Nightmare ไหม super Nightmare เป็น
หมีข้างแล้วเว้ย
super Nightmare ไหม
ไม่มี ถ้ามีก็คือเป็นบอสตัวใหญ่อะน้องที่แบบสู้ไม่ตายอะ อยากลองแบบไปสู้บอสไหมอะ
ได้อยากลองสู้บอสได้ได้เลยเอานั่นแหละ
อยากลองไหมจ๊ะขนาด easy นะแบบพี่กับน้องกับน้องเวียยังสู้ไม่ได้เลย
อยากอยาก เออเอานั่นแหละเอาเอานั่นแหละเอานั่นแหละเอานั่นแหละ
เลือดแค่ลดไปแค่ห้าเปอร์เซ็นต์เอง
ต่อไปเอาแล้วนะ
ผมตาย ผมตายซอมบี้มัน body block ผมคามุมอ่ะแล้วมันโดดออกไม่ได้มันจะตาย
เอา สวยสวยแล้วไง
น้องอยู่ไหนอะ ไปชุบได้ไหมอะแป๊บนึงน้องอยู่ไหน
อ้าย
ในในในห้องในห้องอยู่อยู่ในห้อง
ก่อนไปชุบฆ่าผีก่อนฆ่าผีสิแล้วไม่ตีหรอเว้ยไอ้
อยู่ในห้องเหรอ เดี๋ยว เดี๋ยวนะไปชุบยังไงมันชุบไม่ได้
สกายข้างหลังสกายข้างหลัง
มันทุบหมดหมดนี้มันทุบไม่ได้
อ้า
ใช่หมดมันชุบไม่ได้
ว สกายตายเลยสกายฮัลโหล
ตีอยู่ตีอยู่ ตีอยู่ยังไม่ตายโว้ย
กดตีกดตี อ้าววุ้งไปไหนเนี่ยโอ้โหโอ้โอ้โหบอสใหญ่มาพี่เลนบอสใหญ่มารออ่ะกูแตกอ้า กูแตก
เออเป็นไงล่ะอยากมาแบบ
สรุปมี
อยู่
ในแม่ไหมอ่ะ
สรุปมีชีวิตได้แค่รอบเดียวทุกคน
อีกสิบแปดวิ
มีชีวิตได้แค่รอบเดียว
อีกสิบแปดวิทุกเราก็จะรอดแล้ว
ไอ้ชิบหาย
ปกติน้อง
เดี๋ยวพี่เรด อี เอฟ พี ทำไมเยอะขนาดนี้
เยอะตรงไหนวะ
อ๋อก็ลองหมดในแม่ไงได้เท่าไหร่อ่ะ
สามพัน
ฮะ
ตังสามหมื่น
What
ก็หมดในแม่ไงก็ใช่ก็ใช่นะเนี่ยแล้วแถมน้องตีเยอะด้วยอ่ะ
โอ้โห
พี่ขนาดตี ถ้าตีซอมบี้น้อยเพียงอย่างเงี้ย
เลเวลขึ้นมา เลยพี่
แล้วทำไมกูยังไม่หกเหมือนเดิมวะเดี๋ยวก่อน
อ่าฮะ ก็ตายไง
อ้าว
ตายไงไม่จะได้อีกทีได้ไง
อันนี้เฟซพาเราไม่ได้ทุกคนไม่รู้นะ
อุ้ย
มาแล้วครับในแมปไหนอะไรวะเนี่ย
นี่ไง
what ฮะ
<laughs> เห็นบอสไหมจ๊ะ
what หนึ่งพันพลังชีวิต
เฮ้ยพี่พี่บอยพี่บอยเฮ้ยพี่เฮ้ยบอสบอสพี่บอยบอสพี่บอย
มันแล้วมันเลือกเวลาที่เหลืออยู่สิบห้านาทีแสดงว่าต้องฆ่าไว้สิบห้านาที
ใช่
บันทึกความเสียหายอ๋อมันบอกได้ว่าใครบันทึกความเสียเท่าไหร่โอ้โห ว้าย
ว้า
โอ้โหตีแรงจะจัดเอาค้างเอาเกมค้างเลยอ่ะโอ้ยค้างเอ้ยฮัลโหล เอ้ยทำไมเกมค้างวะ
<laughs>
โอ้แรงเกิน
เป็นไงคะใครเขาบอกว่าอยากจะลองแบบหมดยากกว่านี้ไงเป็นไงเพื่อน
โอ้ยกูตายเลยอ่ะ เหลืออีกสามชีชีวิตอ่ะ
ตีทีเดียวตายเลยเห็นไหม
โอ้โห เหลือแค่สามชีวิตเองอ่ะไอ้บ้า
อ่ะทำไมเลื่อนรถ
ซามูไรก้าไอ้ซามูไรเท่าแค่จะสู้อเจ้าได้แม้แต่ข้ายังสู้อเจ้าไม่ได้เลยอเจ้าเอ๋ยเคยได้ยินหรือไม่ว่าใครจะสู้มึงได้
พี่บอยพี่บอยสู้ได้
โอ้โห เจ้ามันจะโดดยุคแก่ขนาดไหนนะ เนี่ยเกลียด skill ตอนยิงธนูมากเลยเนี่ยโคตรแรงเนี่ยยิงธนูมาเนี่ย
ใช่แล้วธนูก็
ว้าย
ที่ตีเบลดเนี่ยเพราะว่ามันสามารถถ้าชนะเนี่ยเราสามารถไปแลกธนูที่เป็นอาวุธโหดได้ด้วย
โอ้
เอเนี้ย
ฮัลโหลฮัลโหลกูกด Z แล้วเนี่ยมึงไม่กด
อาวุธ
Z ให้กูหรอวะ
อาวุธที่ โอ พี โอ พี ในตอนเนี้ย
กด Z แล้วโอ้ยมันโดดมันโดดมันโดดโอ้โหเต็มเต็มกูเลย
<laughs>
อ้าวกูตัวอะไร อย่านะ Z ไอซี
เออชีวิต
นี่ขนาดเพิ่ม
โอเค
นี่ขนาดเพิ่มวิ่งไวไปแล้วนะก็ยัง
ไอ้เจ้าหนู
เออเกิดใหม่ได้เรื่อยๆหรือว่ามัน
แบบ ยังตายเลยเลยครับ
เกิดใหม่ได้เรื่อยๆหรือว่า
เกิดใหม่สามครั้งสามครั้ง
ไม่ไม่มันตายได้สามครั้งสามครั้งเอาตายเหลืออีกสองชีวิตอ่ะ โอ้โห
เฮียอะไรเนี่ย
โอ้โหนี่ขนาดพี่เน้นโหพี่เน้นกลายเป็นกากไปแล้วทุกคนดูไว้นะทุกคนพี่เน้นโคตรกากทุกคนช่วยอะไรไม่ได้เดี๋ยวดูดิโอ้โห อุตส่าห์โอ้ยซะเยอะสู้บอสไม่ได้
แหมเหมือน เหมือนตัวเองสู้ได้นะ
ใครทำ damage เยอะสุดทุกคนดูได้ทุกคนข้างบนน่ะกูทำ damage แค่สามเปอร์เซ็นต์พี่ทำ damage พี่ทำ damage หกเปอร์เซ็นต์แต่อีอีทำ
หกเปอร์เซ็นต์
damage ไปสามสิบเปอร์เซ็นต์แต่คนที่เข้ามาทำ damage ไปสี่สิบเปอร์เซ็นต์ไอไอคนที่เข้ามายังทำได้เยอะพี่เนสอ่ะ
เพราะว่าคนมาใหม่เขาก็นั้นอยู่แล้วไหมอะ
กูตายอีกแล้ วโอ้ ไอชิบหาย
เดี๋ยวดูดูดู เพราะว่าพี่กว่าจะตีเสร็จอ่ะก็นั้นไปแล้วค่ะ skill มันก็ยังไม่พร้อมด้วย
อุ้ยพี่ จะว่าไปสัตว์เลี้ยงของผมชามันเดอร์เลยว่ะมันบินได้แค่มีปีกบินได้เอ๊ะชามันเดอร์มันก็มีปีกบินได้นี่ว่ะเออใช่โอ้กูงงเลยกูโง่เลยกูแล้ว
<laughs>
โอ้ย ชามันเดอร์
ทุกคนสู้
ชามันเดอร์สู้มัน
โอ้ ย
แล้วดู damage พี่เลสไอ้ไอ้คนใหม่นี่แม่งไอ้คนใหม่โอ้โหได้พี่เลสสี่เปอร์เซ็นต์ของกูสองเปอร์เซ็นต์นะ
ๆว่าคนใหม่เขาแบบอันนี้อยู่แล้วไงคนที่แบบอีกคนหนึ่งคนนอกอ่ะเขาเก่งอยู่ไงพอเขามีอาวุธใหม่
ว้าวโอ้ยกูตายกูตายโอ้โหแล้วเลยสี่เปอร์เซ็นต์ถ้ากูตายแล้วเดี๋ยวกูคือตายเลยเนี่ย
อาวุธที่ใหม่กว่าเราอ่ะ
ชิบหายแล้ว
ชิ
ชิบ
ทีเดียวตายเหอะ
บหายแล้ว แมวเหมียวจับแมวเหมียวก่อนให้กำลังใจคนแมวเหมียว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 
<laughs> ทีเดียวตายเหอะบอกไว้ก่อน ขนาดมีสมองเหมือนกันนะแต่ว่าของพี่ใช้ skill ไม่ทันเพราะพี่โดน
อ้าย ใช่อันนี้ใช่คนใหม่ปะวะ
โดนท่าไม่ตายมันก็โกรธนะคะ
นี่ไง อ๋อมันเป็นท่าสึนามิไอคนใหม่อ่ะ
ใช่ เขาเรียกว่าคนนอกค่ะคนนอกตี้
ใช่ว้ายอะไรเนี่ยเหลือสี่เปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะเออตายแน่เลยอ่ะ
เลือดเป็นสิบสี่เปอร์เซ็นต์แต่คนอื่นเขาแบบลดพวกภาพอะไรเนี่ย
นี่มึง regen เลือดสิวะ
เกิดใหม่ รอบสุดท้าย
บูลลี่เพื่อนลบยี่สิบไอ้บวกยี่สิบเปอร์เซ็นต์อ๋อเขาบอกต้องบูลลี่เพื่อนก่อนไซร่าเขาบอกไอ้บูลลี่เพื่อนอ่ะ พี่เลส
ฮ่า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 
กากมากมากบูลลี่เพื่อนแล้วโอเคเลื่อนไปเพิ่ม
วันนี้เพื่อนก็แย่แล้ว ไม่ใช่ค่ะ
แล้วไปเรื่อยเพราะว่าก็ปล่อยบูลลี่เพื่อนเนี่ย ไม่ใช่เหรอเนี่ย มอมอไปไม้สระอูรอลิงแล้วก็รอลิงสระอีไม่เอกแล้วก็เพื่อนเนี่ยบูลลี่เพื่อนบวกยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลือดเนี่ย
ไม่ใช่
เอ้ยแล้วเลือดกูไม่ได้ขึ้นมา
มันจะเด้งขึ้นได้ไงอะก็ในเมื่อมันไม่มีไอ้นั่นอยู่แล้วไง
อยากรู้ว่าไอ้คนที่มันเข้ามานอกที่มันตายแล้วหรือเปล่าวะ
ยัง
อยากเลยเหรอ
ยังไม่ตายเลยสักครั้ง
เหรอ
อืม
มันเล่นหัวไปหรอเนี่ย
ใช่
แล้วน้องอีอีตายไปเลยกูเนี่ย
เหลืออีกสิบนาที
ไม่อ้ากูแตก
โอ้ยไอ้ที่ตายไปแล้ว
โอ้โห ยากอ่ะ
ก็ raid boss ไงมันก็ต้องยากอยู่แล้ว
ขำสุดคือไม่ได้แล้วทุกคน
แล้วที่เรามาเนี่ยเพราะว่าเราสามารถที่จะเอาไปแลกธนูได้ซึ่งเป็นอาวุธโกง
เฮ้ยทุกคนทุกคนตอนทุกคนดูดูข้างบนดิตอนนี้อะไรไม่ได้เอาเวียทุกคนสามเปอร์เซ็นต์นี่ขนาดเราอาวุธกาเวียทุกคนจะทำไปต้องเวียทุกคนทุกคนคิดเอาแล้วกัน กูขำ
เอาง่ายๆนะที่พี่อะไรไม่ได้เพราะพี่เข้าไประยะประชิดไม่ไหว พอทีเดียวก็จะเปิดแหกแล้ว
เรียบร้อยหมดเวลาครับผม
ใช่เหรอ เอ็กอีใช้เขาใช้สมอเรือกับอะไรอีกอย่างหนึ่งนะกรรไกรหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด
จบเกม พี่เล็กความเสียหายรวมเท่าไหร่
กันไกลทำ
สองร้อยห้าสิบแปดไง
เหมือนกันเลย
กันกันไกลทำไม่ได้อะ
แล้วดู damage ผมเป็นพัน
อ่า
โอ้
ก็ก็ไม่ได้ของอะไรนะก็เพราะว่าเราตายไปแล้ว
ต้องหาอาวุธตีไกลๆอ่ะ
จะไปสุ่มอะไรดี
หาอาวุธตีไกลๆแล้วก็แบบยิงโคไกลๆอ่ะ
ใช่ ธนูไงเพราะว่าธนูมันดีแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ เอาอันอื่นดีกว่าสุ่มของดีกว่า เจ๋ง <laughs> อาวุธไว้ก่อนเพราะว่าตอนนี้เป็นสมอเรือกับกรงเล็บกรงเล็บก็ยังพอใช้ได้อยู่ไปเอาความสามารถของอาวุธดีกว่า
อ่าทุกคนเป็นไงสลับแบบคนไทยวันนี้ชื่อแบบว่าฮอมบี้เอ้ยฮอมบี้ ไอ้นะ
Hunting Zombie ค่ะ
ซอมบี้ฮันเตอร์
Hunting Zombie อือฮึ
เออได้แล้วครับทุกคนก็สุขแล้วไหมครับก็สำหรับผมเต็มสิบไม่กี่คะแนนก็ให้สักแปดคะแนนแล้วกันนะครับผมแหมเนาะ ซึ่งที่ให้แปดคะแนนเพราะว่าการสุ่มอาวุธอะไรต่างๆเนี่ยมันระบบงงไปหน่อยเอาจริงๆนะอืม มันไม่เหมือน Blox Fruits อะที่แบบมันแบบมันแค่กดรับ quest แล้วก็แบบ หาผลไม้ปีศาจอะไรก็ได้อะไรเงี้ยมันดูง่ายกว่าเยอะเลยหรือเปล่ามันง่ายไหมฮะหรือไม่ง่าย
พี่เลส พี่เลส
ครับ
ว่าไง
ผมได้อันนี้ตอนปิดคลิปอ่ะ
ว่าไงครับ
อ้าวกูคุยกับใครเนี่ย
วิวิวิ ได้ legendary มาเยี่ยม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 ได้อาวุธของ uncle พอดี
กู กูคุยกับใครเนี่ย กูคุยกับใครเนี่ยฮัลโหลไป
ทำไม
โอเค
ทำไมไม่ได้เมื่อกี้วะ
ไปไกลวะกูกูกูอยู่เดียวอะไรวะ
ก่อนดีบอส
โอเคทุกคนไปแล้วครับบ๊ายบายน้อยบ๊ายบาย